สวัสดีครับ ชาว Kawin On Tour วันนี้จะมา on tour ที่ไหนไปชมกันครับ อ่า ตอนนี้นะครับเราเข้ามาในอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนแล้วนะครับ ไปไหนครับ อ๋อได้ครับ อ่า เราเข้ามาแล้วเราเดินเบี่ยงขวามาจากลานจอดรถนะครับ เราก็จะเข้ามาข้างในนี้กัน เขามีกิจกรรมอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แล้วทุกคนอยู่ไหน เราหาทุกคนไม่เจอ อ่า เดินเข้าไป อ่าเขาก็จะมีให้ลวกไข่นะครับ เดินด้วยความระมัดระวังเนี่ยคือบ่อน้ำพุร้อนปุดๆเลย ปุดๆเลยให้ดูบรรยากาศอาจกล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะครับ เราไม่มีไม้กันสั่นเรามาแบบไปที่ไหนสไตล์ Kawin On Tour ก็แวะดูแวะชมเหมือนทุกคนไปเที่ยวเองเนี่ยบ่อน้ำพุร้อนนะครับ อุณหภูมิ เจ็ดสิบกว่าองศา แช่ไข่ สิบเจ็ด นาทีไข่แดงจะแข็งไข่ขาวจะเหลวนะครับ เห็นไหมครับนี่โอ้ยร้อนนะครับ อยู่ตรงนี้ก็ได้กลิ่นค่อยๆพุบพุบพุบมาจากตาน้ำนะครับ อืม เดี๋ยวเราไปหาทีมงานเราก่อนนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นห้องส่วนตัวห้องให้แช่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน อ่า เดินตรงเข้ามานะครับ ก็จะเจออาบน้ำแร่นะครับ แล้วก็นวด เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูก่อนนะครับ อืม ข้างใน อ่า ตอนนี้เรากำลังจะไปออนเซ็นกันแล้วนะครับ <laughs> ต้องทำยังไงครับคุณนะ เลือกห้องเหรอ อันนี้เจ้าหน้าที่อุทยานหรือเปล่า ใช่ไหมครับ อ่า ต้องทำยังไงบ้างครับ ไม่ไม่จะมาอะไรเนี่ย ออนเซ็นอะไรเนี่ย ที่ซื้อจากอันนี้เข้าไปแล้ว อันนี้คือห้องอะไรอ่ะ อ้าวแล้วออนเซ็นเข้าไปตรงไหนอ่ะ ที่แช่แช่น้ำให้เขานี่นี่นี่พี่เขาพามาแล้วครับนี่ หลังจากเรางงๆนิดนึง
เรางงๆไม่เจอ
อ่าห้าสิบบาทแล้วก็เครื่องหนูยี่สิบบาท นี่คือยังไงนะ
มี
ห้องนี่ห้องอาบน้ำอุ่นไง
ที่ผักบัวนั่นคือเป็นน้ำเย็นนะคะ
อ๋อ ต้องอาบน้ำเย็นก่อนเหมือนเราไปต่างประเทศ
มันมีทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นปนกันออนเซ็น
อ่า อ่า อย่างนี้อ๋อ
เราต้องอาบน้ำเย็นก่อนปะ
โอเคได้ครับ
แล้วแต่อยากทำอะไรก็ทำ
โอเคครับ